อ่ะรู้สึกเหมือนจะ เอ่อเป็นข่าวจริงๆแล้วนะครับ ตอนนี้ว่าเรื่องของ Ubisoft นะอาจจะโดน Tencent ซื้อจริงๆก็ได้นะนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยแล้วก็มาดูว่าข่าวนี้มันเป็นไปได้มากน้อยกันแค่ไหนนะครับผม อ่ะตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้โดยการเลี้ยงข้าวผ่านระบบสมาชิก และรับไพ่สวยๆไปถือกันเป็นที่ระลึกได้นะฮะ แล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและทุกๆกำลังใจนะครับผม อ่ะก็หลังจากที่เราแบบเห็นข่าวนะครับมาก่อนหน้านี้แล้วนะเรื่องของ Ubisoft นะอาจจะ มีข่าวลือว่าอาจจะ Tencent เขาอาจจะซื้อ Ubisoft นะนะครับแต่ แต่ตอนนี้คือมันมีข่าวออกมาหนาหูมากๆแล้วนะครับมันอาจจะไม่ใช่แค่ข่าวลือแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องจริงแล้วนะครับผม Tencent เนี่ยตระกูลอ่ากิลเลโม เออนะครับกำลังพิจารณาซื้อกิจการ Ubisoft ไอ้ตระกูลกิลเลโมเนี่ยนะครับเอ่อเขาเป็นเจ้าของนะนะครับเป็นผู้ก่อตั้ง Ubisoft เป็นนักธุรกิจอะไรนะครับ ก็อาจจะดูความเป็นไปได้ใหม่ๆนะนะครับนะครับบริษัท Tencent เนี่ยนะครับแล้วก็ตระกูลกิลเลโมเอ่อผู้ก่อตั้งบริษัท Ubisoft Entertainment เอส เอ นะกำลังจะพิจารณาทางเลือกต่างๆรวมถึงการซื้อกิจการของบริษัทผู้พัฒนาเกมวิดีโอสัญชาติฝรั่งเศสนะครับต้องมีการขยับขยายกันเกิดขึ้นนะครับผมอืมเพราะว่าสูญเสียมูลค่าทางการตลาดไปมากกว่าครึ่งหนึ่งในปีนี้นะครับก็พอมีข่าวนี้ออกมานะครับผมหุ้น Ubisoft มันก็ขึ้นอ่ะเนี่ยเราดูเลย นะหุ้น Ubisoft นะขึ้น <laughs> ขึ้นแบบ อยู่ดีๆก็เพิ่มขึ้นอีกก็เราอาจจะพออนุมานได้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงอาจจะแบบเจ็ดสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละไปละเป็นไปได้นะครับผมสำหรับ Ubisoft นะนะครับผมเจ้า Assassin's Creed Shadow ก็ทุกๆคนต่างรอคอยก็แบบเหลวไม่เป็นท่ามีอะไรอีกหลายอย่างนะนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับผมอืมถ้าเรา ถ้าเราไปดูกราฟหุ้นของ Ubisoft เนี่ยสักเดือนสักสักปีหนึ่งนะสักในปีหนึ่งนะครับอ่าเราก็จะเห็นแล้วนะหุ้นร่วงจากสามสิบจุดเหลือเหลือสิบจุดแล้วก็เด้งมาสิบสี่จุดนะครับอืม ค่อนข้างหนักหน่วง <laughs> Ubisoft นะครับผมหนทางที่ดีที่สุดเลยสำหรับผู้ถือหุ้นในตอนนี้ก็คือมันจะมีอ่าศัพท์ เขาเรียกว่าศัพท์การลงทุนอ่ะเออเขาเรียกว่าการ exit นะครับการอ่าขายหุ้นออกนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องมาดูนะนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่ามีความเป็นไปได้มากพอสมควรเลยถ้า Tencent ซื้อ Ubisoft เนี่ยนะครับ Ubisoft ก็อาจจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นอาจจะมีลู่ทางไปต่อของ Ubisoft เองเว้ยสำหรับผมนะนะฮะผมว่าข่าวนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นไปได้พอสมควรเลยนะครับผมท้ายที่สุดแล้วอ่ะบทสรุปเรื่องราวนี้เออมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับมันก็ดีกว่าแบบอยู่ดีๆแล้ว Ubisoft ก็หายไปเลยนึกออกปะเออนะครับอย่างน้อยก็แบบว่าเออถ้า Tencent มาคุมก็อืมก็ยังดีวะอย่างน้อยก็ยังได้เห็น Far Cry ภาคเจ็ดยังได้เห็น The Crew ภาคสามเออนะฮะแต่ แต่ถ้าแบบโอ้เข้ามือ Tencent นี่ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วนะเขาเรียกว่าอะไรนะตอนนี้ Ubisoft มันไม่มันไม่มีเสมอตัวแล้วมันมีอ่าทางเลือกที่แย่ <laughs> ทางเลือกที่แย่กว่าคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมาถึงจุดๆนี้ได้ยังไงแต่ก็ นะนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ Ubisoft เขานะนะครับให้ผ่านให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับผม ถ้าเราแบบลองตัดเรื่อง woke ไม่ woke ออกไปนะนะครับคือตอนนี้อืม Ubisoft ผมว่าเขาหัน หัวเรือผิดทางเลยเขาไปหันไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไปทางตลาดอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตลาดด้านความหลากหลายนั่นแหละนะครับเออซึ่งอาจจะไม่ได้มีคนที่เล่นเกมเยอะขนาดนั้นนะครับผมมันก็เลยทำให้ Ubisoft เป็นทรงนี้เว้ยนะครับเออผมไม่รู้นะจะเป็นยังไงต่อไปแต่ผมก็หวังจะเห็น Far Cry ภาคเจ็ดเห็น The Crew ภาคสามยังอยากเห็นอยู่นะแล้วก็อีกแบบหลายๆเกมเลยของ Far Cry นะอยากจะให้แบบ Ubisoft แบบเออพ้นวิกฤตนี้ไปเร็วๆนะนะครับผม